ฮัลโหล ง่วงจังเลยดีนะกินกาแฟ เฮ้ย บีชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ ตืด ฮัลโหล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 เร็วเร็วเร็วอยากได้ภารกิจแล้วเร็วเร็วเร็วรีบไปแล้วเร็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 วไปแล้วนะ
โอ้ย เดี๋ยวกลับมาก่อน
อ๋
<laughs> ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเอายินดีต้อนรับเข้าสู่
อเหรอ
Lon Survival part ที่ 7 แล้วนะ แต่วันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เรามีข้อความจากทางบ้านมาเต็มไปหมดเลย
โอ้จริงเหรอ เฮ้ยดีดีดี
นี่ข้อความแรก เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง
อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้
ต่อไป มีคนดูพิมพ์มาบอกว่าชอบ Lon Survival มากเลยค่ะ
อุ้ยจริงเหรอคะอย่างนี้ต้องทำบ่อยๆนะคะ
จริง มีอีก
อะไรอ่ะ
ข่าวด่วนข่าวด่วน ล้นโดน creeper ระเบิดตายคาบ้าน โอ้ข้อความเยอะเนาะ EP นี้นี่ข้อความเต็มกระดานไปหมดแล้วเนี่ย เข้าเรื่องดีกว่า
อ่ะ
มาเมื่อ part ที่แล้วเนี่ย เจบีทำภารกิจได้ไปรวมแล้วเนี่ย4ดาว จริงๆควรจะมีมากกว่านี้ด้วยนะ แต่เหมือนใช้ไปสักเกลี้ยงเลยเมื่อ part ที่แล้วอะ
มีของต้องใช้ มีเงินก็ต้องใช้
เอาแล้วนะ part นี้เนี่ยบอกแล้วนะว่ามันไม่ใช่หมูหมู
ต้องไปจับไก่เหรอ
ไม่ใช่ใช้ตัวช่วยอ่ะก็ให้มันระวังหน่อย ภารกิจวันนี้ก็คือ 1 เจบีจะต้องทำฟาร์มฟักทองและก็มันฝรั่ง เพราะว่าเมื่อ part ที่แล้วเหมือนจะได้มาใช่ไหม แล้วก็ภารกิจที่
อ๋อเหรอ
2 ต้องตะลุยป่า jungle
ฮะ
และล่าสมบัติที่อยู่ตามแผนที่
แผนที่ไหนอะ
เดี๋ยวแผนที่เนี่ยจะมีให้ แล้วก็ไปวิ่งหาป่า jungle เอาถึงจะเห็นตัวเองบน map ดังนั้นเนี่ยเห็นจุดแดงๆตรงไหนนั่นแหละคือที่ล่าสมบัติ ภารกิจวันนี้มีแค่นี้ bye
อุ๊ย เราได้แผนที่มาด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปป่า jungle ก่อนแล้วกันเนาะ จุดแดงๆนี่อันนี้หรือเปล่า เปล่า น่าจะเป็นเห็ดนะ เขาบอกว่าให้เลี้ยวขวา และเลี้ยวขวาอีกทีจะมีปุ่มวับกลับบ้าน วับกลับบ้าน โกหกระเบิดชัดๆ ไม่กดหรอก ละเล่นละเล่นละเล่น ดาดาดา ดาดาดา อ้าว ไม่ให้ลงแบบนิ่มๆเหรอ โอเค ภารกิจในวันนี้นะคะทุกคนเราจะต้องทำฟาร์มฟักทองแล้วก็ทำฟาร์มมันฝรั่งค่ะ โอเค ตอนนี้เรามีสวนต้นข้าวกับแตงโมนะคะ เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นฟักทองก็แล้วกัน เบื่อแตงโมแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฟักทองนะคะ ถ้าเราทำฟักทองเนี่ย เราก็มาแปรรูปเป็นพายฟักทองได้ ผลแตงโมมันกินได้ทีละครั้ง แต่ว่าได้จำนวนเยอะนะคะ มันก็เสียเวลาอยู่ดีอะ
เต่ามาจากไหนน้า
ฮะ เก่าอะไรนะ
เต่ามาจากไหนน้า
ต่อมาจากไหนนะคืออะไรหรอซิริพูดภาษาไทยได้ไหมอะ
เต่า
อ๋อเต่า
เต่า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 
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว เต่ามาจากไหนนะ อุ้ย <laughs> เพิ่งเห็น ซิริเต่ามาจากไหนอะน่ารักมากเลย เจ้าทุย โอ้ยขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนะ ซิริเราจะให้อาหารมันยังไงเปิด Google ซิซิริ เต่าคืออะไรเปิด Google ซิ อุ้ยมันขึ้นบกได้ด้วย
เต่าคืออะไร
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามให้ไปหาเต่ามันกินอะไรในเนี่ย
ตูดไก่ย่าง
ฮะกินตูดไก่ย่างเหรอ โอ้โห กินของดีซะด้วย
ไม่ใช่ใช่
มันกินแตงโมเปล่าไม่กินอ่ะ
กินขาวัว
กินขาวัวเหรอ โอเคเราได้เนื้อวัวดิ
เอ้ยไม่ใช่กินปีกไก่
เอากินอะไรอะสรุปไม่ต้องพูดละ ฉันว่าฉันหิวแล้วพูดแต่ละอย่างเนี่ยขาวัวมั่งตูดไก่บ้าง
ตกลงมันกินสาหร่าย
อ๋อมันกินสาหร่าย
ที่พูดเมื่อกี้คือหิว
อ๋อหิวซิริหิวซิริกินได้ด้วยเหรอซิริไม่ได้กินแบตเตอรี่เป็นอาหารเหรอเรามี potato 5 อันเองนะคะเราปลูกไปก่อนก็แล้วกัน ซิริ เราจะคาบถังปุ๋ยยังไงอ่ะ โอ้มีทางเดียวนะคะเราต้องขโมย
ดูในโต๊ะคาบดิ
อ๋อตัวคาบเหรอคะ ซิริหน้าตาเป็นยังไงนะอยากเห็นตัวจริงจังเลย
หล่อสวยหุ่นดีร่างท้วม
<laughs> ตกลงชมป่ะนะ อ๋ออันนี้หมายถึงซิริเหรอซิริตัวจริงอะเหรอหล่อสวยหุ่นดีร่างท้วม
ใช่ ขาใหญ่แขนเล็กด้วย
อ๋อหมายถึงซิริใช่เปล่า
แกนั่นแหละ
เมื่อกี้ด่าป่ะน่ะ เราได้ถังปุ๋ยแล้วนะคะ จำไม่ได้มันไว้ทำอะไรนะเฮ้ยอย่าออกมาเจ้าทุยเดี๋ยวมันหนีอ่ะ ฮึบ แล้วเราก็ใส่ ได้อะไรอ่ะ เฉยได้ผงกระดูก นี่มีกระดูกตั้งเยอะไม่เห็นต้องทำเลยก็อยากเลี้ยงหมาเก็บกระดูกไว้ก็หน่อยดีกว่า ใช้ผงกระดูกมันก็จะโตไวนะจ๊ะ รอมันโตก่อนก็แล้วกัน จะได้ทำสวนมันฝรั่งได้นะคะ แล้วเราก็เอาเมล็ดมาทำปุ๋ยอุ๊ย ปุ๋ยเต็ม เฮ้ยออกไป ออกไป ใช้อันนี้ทำได้นะคะเพราะว่าเมล็ดมันเยอะมากเลยอะ เราจะเปลี่ยนจากการใช้เมล็ดไปเป็นมันฝรั่ง แต่เราก็ต้องทำอาหารให้น้องวัวอยู่ดี ไม่เป็นไรเหลือเฟือ
นี่คือสวนหรอ
ยังไม่เสร็จไหมฮะ ยังไม่เสร็จไหม เมล็ดมันมีแค่นี้นะซิริ
ถามเชยเชย
อ๋อถามเฉยๆโอเคตอนนี้เราก็รอให้ผลผลิตมันเติบโตนะคะระหว่างนี้เราจะต้องไปหาป่า jungle ต้องเตรียม อาหารไปเยอะๆมีครบแล้วล่ะ ไปออกเดินทางได้ตึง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 โอ้ยถ้ามีม้านี่ไปไวเลยนะ หลังจากบ้านเดินมาสักพักก็จะเป็นทะเลทรายซิริป่า jungle นี่มีสัตว์อะไรแปลกๆไหมอะที่เราสามารถจับได้ search ป่า jungle ให้หน่อยสิ
ไม่รู้ไม่ใช่สิริ
เอ้าตกลงเป็นใครล่ะ เป็นสิริต้องรู้สิ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา เดี๋ยวจะกลับไปใช้บิสบี้แล้วนะ นั่นมัน เอางอนละ ซิริพาไปเห็นสมบัติกลางทะเลทราย ในนั้นจะต้องมีทองอย่างแน่นอน จากการที่เล่น Minecraft มา 6 ปี 7 ปี ลงไปมีระเบิดแน่นอน
แล้วตอนนั้นบอก10 ปี
เอา10 ปีเหรอ
เกมอายุ7 ปีเองมั้ง
เอาเหรอ เกมอายุ7 ปี อ๋อนั่นไง ข้างล่างมีสมบัติอยู่ แต่ว่าเราต้องไปอย่างระมัดระวัง ไงสิริเราฉลาดไหม ข้างล่างมันเป็นตุ่มระเบิดอะ เปิดได้แล้ว นี่มีอานม้าเอาไม่ใช่ เป็นเกาะม้า แอปเปิลทองใยแมงมุม แล้วก็ทรายไม่เอา มี enchant book มีเกาะ อุ้ยมีอานม้าอันนึง มีทอง โอ้ มีแต่ทองกระดูกก็สำคัญ โอเคขึ้นดีกว่า อันนี้หรือเปล่าป่า jungle
Yes
นี่แหละคือป่า jungle เกิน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 ขอ insert แบบดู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 
นี่มันป่าอเมซอน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นนกแก้วด้วยนะคะ วิได้เสียงนกด้วยนี่ไงนกแก้ว อยากรู้ว่ามันจับได้ไหม นกแก้วน่าจะพูดได้นะ มันจะพูดตามเรา สวัสดี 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 ลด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 ตายไปแล้วยังจะพูดอีก โกโก้ ไม่รู้ว่าโกโก้ไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปดูที่โต๊ะคราฟแล้วกันเนาะ อู้นี่มันป่า creeper ปะเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรกับ creeper เจอทุกครั้งเลย อุ้ยมีต้นไผ่ เก็บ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  ไปอุ้ยสะดุ้งอุ้ยตกใจโอ้ ว้า ตกใจจริงแบบสะดุ้งเลย เยอะไปบางทีอะ ขึ้นน้ำมนต์ดีกว่า เดินบนต้นไม้ดีกว่าเยอะเลย เป็นทาซานแล้วตอนนี้ เราได้ bamboo มา bamboo bamboo ตรงนี้ก็มี bamboo อีก เอาอีก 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 อยากเลี้ยงแพนด้า โอ้ย เยอะมากหู ต้นไผ่เพียบเลย ต้นไผ่ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้อะเก็บไว้ก่อน ของหายาก ของหายากอุ้ย เจอแพนด้าซิลี มันมีประโยชน์ยังไงอะ อุ้ยมันรักแล้ว เราขอ
ดีใจด้วยนะ
ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีอะ ลุงพล เหรอเล่นแล้วเราจะพามันไปไหนได้อะซิริ โอ้ยเราเบิดตีมันอุ้ย โหดแล้ว อยากรู้ว่าฆ่าแล้วมันจะได้อะไรอะ ไม่ได้อะไรเลย จากแบบเราอยู่ริมขวาบนเพราะฉะนั้นเราต้องไปทางซ้ายหรือเปล่าใช่ไหมซิริ งงแมป เอางี้เราต้องใช้ตัวช่วยแล้วล่ะ ว่าเราต้องไปทางไหน ขอตัวช่วย
นี่รอใครอ่ะ
อ้าวโอ้โหชุดครบเสียโอ้
ครบดิ part ที่แล้วแกทิ้งฉันอ่ะ
เอางี้เอาชุดนั้นมาแล้วเอาชุดนี้ปะ
ไม่ต้องเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเรียกฉันไปตรงไหนก็ไม่รู้ซอมบี้เต็มเลยฉันก็ต้องเตรียมชุดป้องกันของฉันนะสิ
อ๋อรีบไปรีบไปเอาครั้งนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้หรอกแต่ว่าตอนเนี้ย ดู
จะเอาอะไร
แผนที่ยังไง
เอานี่เข็มทิศไป
อ๋อต้องใช้เข็ม
ดีใช่ไหมก็หยิบแผนที่ขึ้นมาแล้วก็ลองเดินดูสิถ้าจุดมันเลื่อนไปทางข้างล่างเนี่ยก็แปลว่ามันใช่เข้าใจป่ะ
ฮะงง
เนี่ยอ่ะมาลองดูเนี่ยลองเดินดูเดินดูเห็นไหมจุดมันขยับไปทางไหนไหม
จุดอะไรเหรอ
จุดขวาบนไงเปิดแมปขึ้นมาดิ
แล้วทำไมต้องใช้แผนเข็มทิศอ่ะ
ก็เผื่อทางทิศใต้เหนือออกตกอะไรเงี้ย
ก็ดูไม่เป็นอยู่ดีอะแล้วแพนด้ามีไว้ทำไมอ่ะ
มันก็มีไว้เลี้ยงไงรู้สึกมันก็น่ารักปะล่ะแพนด้าน่ะ
แล้วจะเอากลับบ้านยังไงอ่ะ
ก็จับแล้วก็พาไปกลับไง เดี๋ยวเรียกฉันมาเพื่ออะไรเนี่ยแล้วไปเองเนี่ย
อ้าวเขาอยู่ไหนแล้วล่ะ
เดี๋ยวช่วยหาเฮ้ย
เดินช้าจังเลย
ไปไหนเนี่ย
ไม่ให้อาหารแพนด้าอยู่
โอ้ยมานี่ดิ
อุ้ยมันออกลูกดูดิ
โอ้ย
อุ้ยน่ารักมันกินนมแม่มันด้วยอ่ะ
โอ้ ตายแล้วจะเจอไหมสมบัติเนี่ยอ่ะ
ยังไงนะยังไงนะ
ดูทิศเหนือมันก็ชี้ขึ้นบนถูกไหม หันหน้าเอาหันหน้าเอาในแมปอะแกอยู่ทางไหนในจุดขาวอยู่ไหนขวาบนใช่ไหมงั้นแปลว่าแกก็ต้องลงใต้ใต้เฉียงอะไร
ขวาบนขวาบน เฉียงออก
เฉียง <laughs> เหนือใต้ออกตกออกมันขวาไม่ใช่เหรอ
เฉียงเหนือ อุ้ยดูดิมันเล่น มันเล่นด้วยนะนั่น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 
โอ้ย
นั่นนั่นเล่นกับแม่ใหญ่เลยอ่ะ
ทีมงานหมดเวลาอยากไปแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ
อุ้ยเอาน้องกินด้วยนะอ่ะตกลงต้องไปตรงไหนนะอุ้ยดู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 
ก็สอนให้ดูเข็มทิศเนี่ย
อ๋องั้นก็ต้องไปฝั่งนี้ใช่ไหม
ก็ต้องให้เข็มทิศมันวิ่งลงทางไหน
ลงซ้ายใช่ไหม
ข้างล่างล่างซ้ายล่างเฉียงซ้าย
โอเคเข้าใจละอ้าวไปซะละ อยากได้ไปเลี้ยงบ้านจังเลยน่ารัก
ปวดหัวเลย
อะไรซิริ ปวดหัวเอาพาราหน่อยไหมเซตามอล อุ้ยเจอหมา เดี๋ยวที่บ้านเรามี name tag เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อให้มัน ถ้ามันสามารถอยู่รอดจนถึงบ้านเราได้นะเราก็จะ
ตรงไปหักขวานิดนึง
ตรงไปทางขวา เฮ้ยใกล้แล้ว ตื่นเต้นจังเลยขอทำใจก่อนนะ เราจะได้เจอกับสมบัติแล้วเจ้าหักขวา ทางนี้ใช่ไหมสิริ
เดินไปไหนเนี้ย
เอ้าแค่พักกินน้ำเองลืมหลงทิศแล้วนะ นั่นหรือเปล่า ข้างหน้าเราใช่ไหมหักขวา ตัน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 และเขาก็ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ มันอาจจะไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาฮ่าฮ่าไม่ธรรมดา โอ๊ย โอเค เก็บ เอาลูกธนูออกมาให้หมดมันจะได้ไม่ต้องยิง แล้วก็ ว้าว อะไรเนี่ย ในกล่องมีสมุดค่ะทุกคน คิดว่าสมบัติจะมีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เองเหรอฮะ
มีอีกลองหาดูดี
ก็อุ้ย
ๆนี่คือเสียงในถ้ำ
มันพ่นไฟได้ด้วยอ่ะชอบอ่ะ
มันคือมังกรก่อน
เก็บ กลับบ้าน
มันพ่นไฟได้ครับเพราะอุปกรณ์ที่อยู่ข้างใน
งั้นก็ขออุปกรณ์ไปไว้ที่บ้านนะ ทิ้งอะไรดีนะ
นี่ไม่ใช่กล่องเดียว มีอีกกล่องหนึ่งที่อยู่ใน
เก็บอะไรไปดีนะโอ้ยพูดอยู่มีกล่องนึงเหรอ
ฉันคือเสียงในหัวของเจ้า
งั้นก็ต้องเปิดตรงนี้
โอ้ใช่แล้ว
ขุดได้ไหมอ่ะขี้เกียจหาแล้วอ่ะ
เดินดูก็เจอแล้ว
ไว้ โอ้ แอปเปิลทองเฮ้ยเพชรกำลังจะหาย
เก็บของให้ดีก่อนที่ของจะหาย
เฮ้ย ของเต็มทำไงดีแอปเปิลทองหาย กระดูกกระดูก กระดูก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 
สมุดของนี้อย่าลืมเก็บไปด้วย
งั้นทิ้งสมุดนี้ไปนะ ว้าว หักขวา หักขวาอยู่ไหน โอ้ ใส่เพลงเศร้าไปด้วยนะ หักขวาฉันคิดว่านายจะตายไปแล้ว สุดยอดเลย ฉันถือว่านายผ่านภารกิจในการเป็นหมาของข้า เราจะกลับไปด้วยกันหักขวา
กลับยังไง
กลับยังไงหักขวา ซิริมีทางเดียวเท่านั้นเราจำแมปได้เรากลับได้เราต้องเอาไม้ออกมาทำเรือก่อนนะ เราจะปักเตียงไว้ที่นี่เพราะเราเคยผ่านมันมาแล้วเรือของข้า ตามข้ามา เราจะกลับไปทางเรือ พิกัดก็คือ-45 70 และ 32 โอ้โหเรามาไกลมากเลยเป็นพันเลยเหรอเนี่ย
เดินไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ไม่เดินอ่ะจะนั่งเรือ นั่งเรือไวก็เยอะเลยแต่ป่า jungle ใหญ่มากจริงๆเลย
ดูแผนที่ด้วย
ทำไมอ่ะแผนที่ดูทำไมเหรอเราดูพิกัดแล้วถักขวาตามมาด้วย ว้าว โอเคตอนนี้เราใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะเราเจอทอที่เราปักเอาไว้นะคะ ถ้าไม่ดูพิกัดเนี่ยมาไม่ได้เลยนะ
เดินไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
โอเค เฮ้ยได้แอปเปิลทองมาเยอะแบบเยอะมากอะขอกินอันนึงนะ บ้านของเรา เฮ้ย เราไปส่งภารกิจกันดีกว่า ทำไมตาเหลกว่าเดิมนะเฮ้ยไม่เอาตามันเหล โอเคอันนี้แหละสวยแหละ ตึ๊ดส่งภารกิจครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็เสร็จเรียบร้อยดีค่ะ
ชุดฉันเท่ไหม
ไม่เท่อะ
<laughs> ดีกว่าของแกแล้วกันล่ะไหนทีมงานเป็นไงบ้างพี่ให้ไปดูอ่ะโคบเหรอไอ้สวนฟักทองอย่างเงี้ยนะเขาเรียกฟักทองเหรอ
ขออินเสิร์ตแบบสวยๆด้วย
อะไรไม่คุยด้วย
เอ้า
โอเคแล้วให้กี่คะแนนดี โอเคโอเคอ่ะมาก็ภารกิจในวันนี้ก็ถือว่าราบรื่นไปได้ด้วยดีนะถ้าเกิดไม่มีซีริที่ฉันส่งไปให้เนี่ยแกคงจะไม่มีทางเจอสมบัติแล้วก็ไม่มีทางที่จะกลับบ้านถึงอย่างแน่นอน
ไม่อะดูพิกัดเอาก็ถึงละ
ไม่รู้สินะแล้วได้ยินเสียงกระซิบในหัวไหมมันเป็นระบบ AI อันใหม่
เอาออกไปด้วยตัดออกไปด้วยลบโค้ดออกไปเลย
<laughs> ไม่ได้มันมาใหม่ อัปเดตระบบให้ใช้ก็ไม่อยากจะใช้กันคนสมัยนี้นะเป็นไรกันหมดโอเคก็ภารกิจนั้นผ่าน ก็คะแนนนะครับรวมเป็นทั้งหมด3 4 5 5คะแนนนะเพราะว่าครั้งเนี่ยใช้ไป1ตัวช่วยใช่ไหมก็จะเหลือ3บวกกับ2ที่ได้ไปก็เป็น5คะแนนนี่รู้ป่ะ จะจบซีซั่นแล้วนะมี10ตอนนะรู้ป่ะ
เฮ้ยซีซั่น2เป็นไงอะ
เฮ้ยซีซั่น2บอกเลยว่าลุ้นและตื่นเต้นกว่าเดิมแล้วจะมีเพื่อนมาหาด้วย
อุ้ยใครอะขอหล่อๆนะ
ไม่บอกต้องรอติดตามชมเอาให้จบซีซั่นนี้ก่อนแล้วกันไปละ
โอเค
ปิดคลิปด้วย
ก็ขอบคุณที่รับชม Lon Survival ของเรานะคะเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคอมเมนต์เยอะๆจะได้ตอบด้วยบ๊ายบาย